สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ พี่น้องชาว YouTube นะครับที่ใจรักเครื่องเสียงวันนี้อยู่กับผมครับช่องเบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอนะครับ พี่น้องครับอยู่กับช่องเบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอวันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมาชมชุดเครื่องเสียงงานแห่แต่ตอนเย็นจะมีการ เล่น เวทีคาราโอเกะนะครับเพราะว่าเป็นงานกองบุญ เป็นงานบวชพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าเราต้องเอาขึ้นไว้รถไว้ก่อนนะครับแล้วมีเวทีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมชุดทีมงานพีรพัฒน์ซาวครับ วันนี้เราออกชุด8x6 นะฮะเอาขึ้นรถทั้งหมดเลยครับ ยาวเลยครับ เดี๋ยวผมพามาดูชุดเครื่องปรุงนะครับผมฝากติดตามช่องเบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับคนที่ใจรักเครื่องเสียง นะครับมีอะไรสอบถามกันได้นะครับ มาครับผมพามาดูชุด ขุมพลัง นี่ทีมงานพีรพัฒน์ซาวนะครับมีชุดคาราโอเกะด้วยนะครับ แรกเลยนะครับ จะเป็นปลั๊กไฟยังไม่ได้ขึ้นนะครับนี่ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นคอร์สมาลานี่ครับ คอร์สมาลานี่ ตัวนี้ใช้ดิจิตอลหมดแล้วนะครับ DPA 260 RTA บวกนะครับ RTA Pass นะครับ แล้วก็มาขุมพลังของเราครับ อ๋อ mix ดิจิตอลกันครับผม ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้ mix ดิจิตอลแล้วนะครับ MR 12ครับตัวนี้เป็นของบูเช่แท้นะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะครับของบูเช่แท้เลยนะครับตัวนี้ สติกเกอร์อยู่ด้านหลังครับแต่ว่าผมไม่สามารถเข้าไปดูได้เพราะว่ามันบังรถอยู่นะครับ มาพี่ใหญ่ของเราครับ นี่ครับ ขุมพลัง FA Word M Pro ครับตัวนี้ DXB 5002นะครับ ตัวนี้ขุมพลังแรงๆครับข้างละ4นะครับนี่ ข้างละ4ที่จริงก็อยู่ที่ข้างละ3ใบจะอิ่มเลยนะครับนี่3ใบอิ่มนะครับอันนี้ผมลองดูข้างละ4แต่ว่าผมไม่ให้ตาแดงนะครับเราก็อัดแค่ไฟเขียวเนาะนะครับตัวล่างครับเป็นเสียงกลางแหลมครับ เป็นไมโครเทคนะครับไมโครเทค4 channel ครับผม MT4 1500D นะครับตัวนี้ผมเล่นอยู่ที่ channel 1นะครับนี่ แล้วก็ channel 3นะครับ channel 4นี่จะเป็นมอนิเตอร์นะครับเดี๋ยวจะต่อมอนิเตอร์มีเวทีด้วยนะครับ ตู้ก็เป็นลักษณะข้างบน4ใบนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องปั่นนะครับนี่เครื่องปั่น เครื่องปั่นเดี๋ยวจะไปออกงานพรุ่งนี้นะครับ ขึ้นรถไว้ก่อนนะครับนี่เป็นตู้4ใบอยู่ด้านข้าง2ด้านข้างนี่ก็2เป็น8นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหน้าครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปชม ด้านหน้านะครับดูตู้นะครับ เราจะตั้งห่างจาก ตู้ประมาณนี้นะครับนี่ ข้างในผมจะตั้งระยะห่างประมาณเมตรนิดๆนะครับ พรุ่งนี้มีแห่นะครับผม ทีมงานพีรพัฒน์ซาวครับ เสียงกลางก็เป็น TD1 ครับ6ใบนะครับตัวนี้6ใบเราตั้งแบบลายนี้นะครับเรายังกลัวมันสูงไปนะครับ พรุ่งนี้จะไปแห่ระยะทางไกลอยู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาฟังเสียงดูนะครับ
ใจได้พบรับรักพี่ได้ไหม
ฟังระบบเสียงครับผม
พี่จะขอสัญญา จะรักแก้วตาจนชีพลา
อาจจะอยู่ใกล้หน่อยนะครับ
ให้เธอเป็นคนละสุดท้ายไม่มีลูกบ้านหรอกนะ
ผมพาชมบริเวณรอบๆครับผม
คนดี
นี่เป็นเวทีนะครับ
ให้ห้างนั่งไม้ส่งเสียงดังๆได้เลย
ตรงนี้เป็นมอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์ของปาก15 นิ้วนะครับช่างน็อตนะครับ2ใบครับผมตอนนี้ทำเป็น PA ครับผม เพราะด้านหน้ามันไม่ได้ยินนะครับ เพราะเราหันข้างลำโพงไปทางโน้นนะครับ แล้วเวทีหันหน้าไปอีกข้างหนึ่งครับผม แล้วเราเล่นอยู่ตรงนั้นนะครับผม บริเวณเดี๋ยวผมพาชมบริเวณรอบๆงานครับ
ใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
นี่ครับมันหันไปคนละทางนะครับ ตัวนี้เป็นทำเป็น PA นะครับผม พรุ่งนี้เราจะแห่นะครับมี แห่ตอนเช้าครับแห่นาคเข้าวัดนะครับ เราเลยเราขึ้นเครื่องไปเลยนะครับ สบายสบายครับผม ไม่ได้เปิดไฟนะครับ วันนี้ฝนตกแมงเม่าเยอะครับเลยไม่ได้เปิดครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับฝากทีมงานพีรพัฒน์ซาว นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม นะฮะ อยู่อำเภอคำม่วงครับมีการมีงานติดต่อได้ใกล้เคียงนะครับเขตใกล้เคียงนะครับ ตรงนี้ขอบคุณที่เข้ามาชมขอบคุณที่พี่น้องเขามาคอมเมนต์นะครับต่างๆนะครับ มีอะไรคุยกันครับทีมงานเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ ใจรักเครื่องเสียงทุกๆท่านนะครับ คลิปหน้าผมพามาชมใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตาม ทุกๆคลิปทุกๆตอนด้วยนะครับ ฝากพี่น้องด้วยครับผมลาไปเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ